ไม่บอก
ยายอ่ะ ยายทำร้ายอ่ะ
มียำก็เก็บไว้นะยำ
รสจัด
แต่ ไม่บอก
ยายอ่ะ ยายทำร้ายอ่ะ
มียำก็เก็บไว้นะยำ
รสจัด
แต่
โอ้ย ใครทำอะไร
ไม่มีใครจะเอาถ้วยให้หนูเลย
แซ่บมากเลยอ่ะ
เอาถ้วยหนูมา
ทำที่ไหนจะน้องแก้ว
ยำทะเล ทางนู้นจะเป็น
ทางนู้น
ยำอย่างเนาะวะยำปลาหมึก ยำอะไรอย่าง โอ้ยำแบบ ยำทะเลบ่
ยายเก่งไหม
เพราะว่ายายคืออาจารย์ ของหนู
อย่างนี้จะกินได้อยู่ดิ
ไม่เป็น
เออเดี๋ยวเอง
ตัวใหญ่ชอบนิ่มกินได้เนาะ
ใส่
เจียวทำไข่เจียวอร่อยมาก พี่เจ็บค่ะ
ช่วยไหนอ่ะ
ถ้วยอัน นี่อยู่ข้างๆขา
หอยแครง
ที่เอาช้อน โอ้ย
ใครทำ
นี่ทำไมคุณยายอ่ะทำไมคุณยายขี่รถได้อ่ะ
อ้าวมันมีมือ
ยายเก่งแล้วทำไมถึงได้
ยากจริงๆเลย
หอยแครงน่ากินเลย
ต้องสาจะเอาไว้ตำ
แต่คือว่าที่เดียว
ยาว
ยำเนาะยำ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 
เนี่ยเราก็ตัดคลิปตัดได้
เด้อพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าเด้อ
นี่ไงมันตอนปลาหมึก
ไหนตอนปลาหมึกโอ้ย
หอยแครง
ใหญ่นะจ๊ะเนาะ
หอยแครง
แซ่บ ยากจริงๆเลย
หอยแครงน่ากินเลย
ต้องสาจะเอาไว้ตำ
ทำที่ไหนจะน้องแก้ว
ยำทะเล จะเด้อ
อร่อย
อันนี้เป็นยายแต๋วเนาะไม่บอกก็รู้ แซ่บแซ่บแซ่บ เนี่ย กินหอยแครง ไม่มี ข้างนู้นก็น้องแก้มน้องแก้วรัตนา คุณยายจันทร์คุณปู่ด้วย เนี่ย กินข้าวด้วยกันข้าวเที่ยงอร่อยอร่อยด้วย
นี่ทำไมคุณยายอ่ะทำไมคุณยายขี่รถได้อ่ะ
อ้าวมันมีมือ
ยายเก่งแล้วทำไมถึงได้
เด้อพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าเด้อ
นี่ไงมันตอนปลาหมึก
ไหนตอนปลาหมึกโอ้ยปลาหมึก
หอยแครง
ใหญ่นะจ๊ะเนาะ
หอยแครง
ใส่
เจียวทำไข่เจียวอร่อยมาก พี่เจ็บค่ะ
ใส่
เจียวทำไข่เจียวอร่อยมาก ที่เจ็ดค่ะ
ใส่
เจียวทำไข่เจียวอร่อยมาก ที่เจ็ดค่ะ
ไม่บอก
ยายทำร้ายอ่ะ
มียำก็เก็บไว้นะยำ
รสจัด
แต่
ทำที่ไหนจะน้องแก้ว
ยำทะเล
ไม่ค่อยตัดไม่สับ เอาเลยพ่อไม่ให้เอาแล้วข้าวไม่เอา
มันไอ้น่ะมันตากแดดมาก
จะเอาเปลือก จะเอาตำกินนะ
นี่เหรอ
ของหนู
อย่างนี้จะกินได้อยู่เนี่ย
ไม่เป็น
เออเดี๋ยวเอง
ตัวใหญ่ชอบนิ่มกินได้เนาะ
ทำที่ไหนจะน้องแก้ว
ยำทะเล ทำไมยายเจ้าไม่มีปันหรอลูก
เอาไว้เดี๋ยวแก
โอ้แก่ล้วนไม่ได้แก่มันสาว
ยังไม่ใช่สาวแล้ว
หลานยายว่ายายแก่แล้วไม่มีปัน
มันไอ้น่ะมันตากแดดมาก
จะเอาเปลือก จะเอาตำกินนะ
ทำที่ไหนจะน้องแก้ว
ยำทะเล ไม่บอก
ยายทำร้ายอ่ะ
มียำก็เก็บไว้นะยำ
รสจัด
แต่ นี่กับพ่อแค่นี้เนาะ กินข้าว
ยายเก่งยายแก่แล้วยังขาย
ทำที่ไหนจะน้องแก้ว
ยำทะเล แห้ง
รักกับพี่แก้ม ตอนนั้นพี่แก้มทำไข่เจียวอร่อยมาก
แกงอ่อมปลาแห้งไม่แต่เด้ออ่อมปลาแห้ง อาหารอีสานบ้าน
ก็เนี่ยบอกผิดโอ้จะไปบอกผิดเนาะไอ้การอรุณสวัสดิ์ตอนเย็นคนมา
หัวแจ้งจ้าหัวแจ้ง
แกงอ่อมปลาแห้งไม่แต่เด้ออ่อมปลาแห้ง อาหารอีสานบ้าน
เรียบร้อย
พอแล้วมั้งอีก
ไม่เอา
เรียบแห้ง
กินอีกแล้วไม่
เดี๋ยวเยี่ยมกัน
ขอกล้างตำส้มหน่อย
ส้มยำ
นี่กับพ่อแค่นี้เนาะ กินข้าว
ยายเก่งยายแก่แล้วยังขาย
ทำที่ไหนจะน้องแก้ว
ยำทะเล เดี๋ยวกินอะไรก็วะยำมาว่าสูงๆเนาะเปลี่ยนจ้ะ แซ่บแซ่บ
ว่าเนี่ย มันน่ารัก
พ่อรับไปแล้ว
กุ้งตัวใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวก่อน
ปลาหมึกสงสัยจะกินไม่ได้หรอกไม่มีฟันกุ้งพ่อกินได้อยู่เนาะ
เดี๋ยวยายเอามา กินก่อนกินให้อร่อยอร่อย
มีหอยแครงด้วย
โอ้ย
ไปทำ
จะเด้อ
อร่อย
อันนี้บรรยายแต๋วเนาะไม่บอกก็รู้
เยี่ยมมากๆ
แซ่บแซ่บแซ่บ
จ้า
เนี่ย กินหอยแครง ไม่มี ข้างนู้นก็น้องแก้มน้องแก้วรัตนา
บรรยากาศ
คุณยายจันทร์คุณปู่ด้วย
อนุ
น่ะกินข้าวด้วยกันข้าวเที่ยงอร่อยอร่อยด้วย
โอ้ย
ไปทำ
จะเด้อ
อร่อย
อันนี้บรรยายแต๋วเนาะไม่บอกก็รู้
เยี่ยมมากๆ
แซ่บแซ่บแซ่บ เนี่ย กินหอยแครง ไม่มี
จังสี่เลยมันยากจังสี่เลยนี่ตัดนี่
เออเอาหมี่ไปใส่
หอยแครงน่ากินเลย
ต้องสาจะเอาไว้ตำ
ใส่ ยาว
เจียวทำไข่เจียวอร่อยมากเลย ที่เจ็บค่ะ
ทำไมยายแจ๋วไม่มีฟันหรอลูก
เอาว่าเดี๋ยวแก
โอ้แก่ด้วยไม่ใช่แก่มันสาว
ยังไม่ใช่สาวแล้ว
หลานยายว่ายายแก่ด้วยไม่มีฟัน
มันไอ้น่ะมันตากแดดมาก
จะเอาเปลือก จะเอาตำกินนะ
จริงเหรอ
ไม่มีใครจะเอาถ้วยให้หนูเลยอ่ะ
แซ่บมากเลยอ่ะ
เอาถ้วยหนูมา
ก็เนี่ยบอกผิดโอ้จะไปบอกผิดเนาะไอ้การอรุณสวัสดิ์ตอนเย็นเพิ่นมา
ลืม
หอยแครงจ้าหอยแครง
แซ่บ
กินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อพี่น้อง
คนถ่ายคลิปว่าไทย
ถ่ายเลย
แต่ลงไทยเอาจี
ได้บ่บุ๊แม่
นี่ทำไมคุณยายอ่ะทำไมคุณยายขี่รถได้อ่ะ
อ้าวมันมีมือ
เดิน
โอ้ย
อืม คุณยายแก่แล้วทำไมถึงได้
แต่ต้องการได้จ้ายำน่ากินมากๆเลยจ้ะเนาะ หน้าตาชวนกินมากๆเลยยำนะจ้ะเนาะ
มันไม่เกี่ยวอ่ะ
ไก่มันสิ
แก้น้ำ
ลูกแกง
หอย
ของหนู
อย่างนี้จะกินได้อยู่เนี่ย
แกะไม่เป็น
เออเกี่ยวเอง
เอาหนูแกะไม่เป็น
ตัวใหญ่ชอบนิ่มกินได้เนาะ
จะแกะ
ก็เนี่ยบอกผิดโอ้จะไปบอกผิดเนาะไอ้การอรุณสวัสดิ์ตอนเย็นเพิ่นมา
หอยแครงจ้าหอยแครง
เออพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าเด้อ
นี่มันตอนปลาหมึก
ไหนตอนปลาหมึกโอ้ย
กุ้งคอ
ยำ
กินหอย
ปลาหมึก
ได้บ่ดอก
แครง
ใหญ่นะจ้ะเนาะ
หอยแครง
มาแซ่บๆ
ตัว พี่ก็ทำอร่อยเหมือนกันกับแม่รัฐ
ตัดบ่นี่เนาะ
เนี่ยจะจับ
โอ้ย
ตัดบ่เป็น
ตอนหลังที่
อย่างหอยแครงที่เต็มปากอยู่เล็กหน่อยเนาะ แต่กินได้เหรอยำมาว่าสูงๆเนาะเปลี่ยนจ้ะ
มาติดกับตรงนี้
แซ่บแซ่บ
ว่าแหละพี่ มันน่ารัก
แกงอ่อมปลาแห้งเลยจ้ะเด้ออ่อมปลาแห้ง
น่ารัก
อาหารอีสานบ้านเฮาเลยจ้ะเนาะ กุ้งตัวใหญ่ๆนะจ๊ะเนาะกุ้งตัวใหญ่ๆของชอบนะจ๊ะเด้อแวะมาแซ่บๆน้ำกันด้วยจ้า
ข้างนู้นก็น้องแก้มน้องแก้วรัตนา
บรรยากาศ
คุณยายจันทร์คุณปู่ด้วย
อนุ
น่ะ กินข้าวด้วยกันข้าวเที่ยงอร่อยอร่อยได้เลย
คุณยายเก่งไหม
เพราะว่ายายคืออาจารย์ โอ้ย
ใครทำมา
มันไอ้น่ะมันตากแดดมาก
เราเปลือก เอาตังกินเนาะ
เป็นไง
ไม่มีใครจะเอาถ้วยให้หนูเลย
แซ่บมากเลยอ่ะ
เอาถ้วยหนูมา
แต่ต้องการด้วยจ้ายำน่ากินมากๆเลยจ้ะเนาะ หน้าตาชวนกินมากๆเลยยำนะจ้ะเนาะ
มันไม่เกี่ยวอ่ะ
แก้น้ำ
หมูแกง
หอย
โอ้ยยายอ่ะ
ไม่บอก
ยายทำร้ายอ่ะ
มียำก็เก็บไว้นะยำ
รสจัดจ้าน
แต่จะ แซ่บหลาย
พอแล้วมั้งอีกเนาะ
ไม่เอาอยากกินอีกอะไม่
แซ่บแน่
เป็นแล้วเมียมอะไร
อิ่ม
ขอตั้งน้ำส้มหน่อยสิ
น้ำส้มอะไรยำ
ไก่
เจียวทำไข่เจียวอร่อยมาก ที่เจ็ดค่ะ